คนที่มีรอยยิ้ม เวลาอิงกาย
มาเชียร์น้องกันค่ะ
มาตามพี่แก้มค่ะ
ค่ะวันนี้ก็มาตามตั้มกับกันนะคะ อยากเจอทั้งสองคนมากเลยค่ะ
พี่แก้มร้องเพลงเพราะมากค่ะ ติดตามตั้งแต่เดอะสตาร์สี่แล้ว แล้วก็ติดตามผลงานมาตลอดเลยค่ะ
ก็เตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ มาตั้งแต่ก่อนห้างเปิดเลยค่ะ
วันนี้มาซื้อบัตรคอนเสิร์ตสี่โพดำค่ะ มาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด
ต้องได้อะค่ะคิวแรกนะคะ
ในพันล้านคนบนโลกแห่งนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Live at G นะคะ แก้มวิชญานีค่ะ วันนี้นะคะแก้มก็นำทุกคนนะคะ มาดูบรรยากาศของการ presale วันแรกของบัตรคอนเสิร์ต สี่ โพดำอ่ะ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 ตกใจทำไมชื่อคอนเสิร์ตนี้ มันไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าการรวมตัวของ สี่ คนจตุรเทพอย่างเรา สี่ คนเนี่ย ทั้งแก้ม กันโดมและตั้มมันต้องมีอะไรที่มันเหนือคนอื่น
สี่โพดำนี้นะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น ในถ้าในเกมการแข่งขันเนี่ยมันเป็นสุดยอดของดอกโพดำนะฮะก็ซึ่งพี่ก็รู้กันอยู่แล้วพี่ๆทั้ง สาม คน น้ำเสียงพลังเสียงสุดยอดมากๆแต่ของผมอาจจะเป็นแบบว่าความสนุกสนานความร่าเริงของผมนะฮะยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยคอนเสิร์ตสี่โพดำครับผม
ขอเชิญชวนทุกคนมาซื้อบัตรครับผมกับคอนเสิร์ตครับ สี่ โพดำคอนเสิร์ต Concert in the Theatre ครับผมซึ่งจะมีขึ้นวันที่ สิบสาม สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับผม
รับรองว่าเด็ดแน่ๆกับ สี่ โพดำนะที่จะมีผมพี่กันพี่แก้มแล้วก็ตั้มนะครับเจอกันแน่นอนครับ
สุดยอด ต้องออกมาอลังการงานสร้างโชว์เจ๋งแน่ๆเลยอ่ะ
คือทั้งสี่คนเนี่ยเขาก็มีดีกรีอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ซึ่งการที่ได้อันดับหนึ่งมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าบังเอิญหรือไม่ใช่เรื่องแบบว่าฟลุกหรืออะไรก็ตามได้ที่หนึ่งมานี่ก็คือได้ฝีมือล้วนๆนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับสี่คนนี้กับคอนเสิร์ตนี้เนี่ยผมว่าแตกแน่ๆฮอแตก
ฮอแตกค่ะ แล้วก็ได้ข่าวว่า เตรียมตัวกันแบบว่าเขาเรียกว่าเข้มข้นมากนะ เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วนะคะก็วันก่อนได้มีโอกาสแบบไปเจอน้องแก้มน้องแก้มบอกว่าโหแบบนั่ง list เพลงกันแล้วอะตอนนี้แบบ
ตอนนี้อะ
เออ list เพลงกันแล้ว
คอนเสิร์ตมันวันที่เท่าไหร่เนี่ย นี่ยังไม่ขายบัตรเลยเนี่ย
เขาเริ่มวาง
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
นี่
กรกฎาคม
ค่ะ ก็มีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่งนะคะในการที่จะแบบว่าซุ่มซ้อมนะคะฉะนั้นก็ใครที่เป็นแฟนๆของทั้งสี่คนนี้พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงค่ะ
ครับผมคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะสิบสาม สิบสี่
สองวัน
สองวันนะฮะกรกฎาคมนะครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะบัตร ห้าร้อยถึงสองพัน บาทไปที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เลยค่ะ
โอเคครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C-band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อย เจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี